ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน ไทยประกันชีวิต
ช่วงตรุษจีนแบบนี้เนี่ยนะก็ต้องมีการไหว้กัน
ค่ะ เอาแน่นอนเพื่อความเป็นสิริมงคล
น้องไอรู้เปล่าว่า เนี่ยต้องไหว้อะไรยังไงต้องจัดพิธียังไงไหว้อะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแต่มีคนหนึ่งต้องรู้แน่นอน
มีผู้รู้
แม่การไหว้เจ้าที่ถูกต้องต้องมีอะไรบ้าง
หลักๆไม่มีอะไรแม่
แต่ถ้าหลักๆต้องไหว้หมู ไก่ปลาสามอย่างอ่ะถ้าผลไม้น่ะก็จะไหว้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเปรู
แอปเปิล
ส้มต้องเก้าลูก
ก็พูดง่ายๆเนาะก็ต้องมีหมูไก่ปลาอย่างแน่นอน
อ๋อ หลัก
ใช่ใช่
แล้วก็
ๆใช่
พวกผลไม้มงคล
อย่างเรื่องสีนี่ก็สำคัญนะครับคนจีนยังเชื่อว่าสีแดงคือสีมงคลนะเสื้อผ้าหรือว่าของประดับก็ควรเป็นสีแดงเพื่อความเฮงว่างั้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนอกจากสีแดงแล้วนะคะอีกสีหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสีทองค่ะพี่ลิงเพราะว่าสีทองนะคะเป็นสีมงคลนะคะทั้งทองคำแล้วก็ของไหว้ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นสีทองได้จะดีมากเลย
ครับ ก็จะเฮงเฮงคู่กัน
ค่ะ
งั้นเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับต้องมีของไหว้คู่ทองมงคลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันหน่อย เอามาเลย สก๊อตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลีและสก๊อตซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่านอกจากจะมีประโยชน์แล้วนะครับยังเป็นสีมงคลเหมาะกับการนำมาเป็นของไหว้ในช่วงตรุษจีนนะครับมอบให้ทุกคนไปด้วยนะครับผมอ่ะพี่แมนนะฮะมารับไปหน่อยนะ
โห นี่เป็นตัวแทน
รับมอบไปก่อนนะครับ
ครับ
อ้าวรับอีกครับผม
โอ้โหครับผม
นี่สก๊อตซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่านะครับสีทองนะนี่เอาไปไหว้นะครับจะได้เป็นมงคลอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ให้พี่แมนเป็นตัวแทนรับไปก่อนแทนทุกท่านเลยนะคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แมั
บ
น
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะถ้าใครไม่สะดวกออกไปซื้อนะคะก็สามารถสั่งซื้อสก๊อตรังนกแท้ถั่งเช่าสมเกาหลีและสก๊อตซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่านะคะเพื่อมาเป็นของไหว้ได้ง่ายๆค่ะผ่านทางช่องออนไลน์ของสก๊อตค่ะได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์ลิง
ครับผมไปที่เว็บไซต์นะครับ shop.scottthailand นะครับหรือที่ line @scottshop นะครับหรือ Facebook Scott Shop นะครับส่งฟรีถึงบ้านนะครับไม่ต้องเดินทางออกไปซื้อเองนะครับง่ายสะดวกปลอดภัยครับผม
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสกอตด้วยนะคะ
ครับผมสุดยอดเลยเอาไปไหว้ในช่วงตรุษจีนกันครับเอาละครับเปิดศึกข้อที่2ครับ
ราศีใดในช่วงนี้ความจำสั้นลืมเก่ง
ยากเลย
มาที่คาริสาค่ะและคาริสาตอบว่าราศี ราศีกุม
ราศีกุม
ตัวเอง
ค่ะ
ทำไมมันลืมเก่งเหรอจ๊ะ
ลืมเก่งค่ะพี่ไอ้
แน่ใจว่าลืมแล้ว
ลืมเก่งค่ะ
อะไรบ้างที่เราลืมแล้วเราตอบตัวเองเนี่ย
พี่ไอ้หนูขี้ลืมมากช่วงนี้แบบเหมือนตื่นมาทำงานรู้สึกว่าเตรียมแบบที่ทำกาแฟเตรียมนู่นนี่นั่นมาครบมากลืมใส่เสื้อใน
วันไหนอะวันไหน
แล้วหนูต้องขอของพี่แพรมา
วันไหน
วันนี้ลืมใส่เสื้อในออกจากบ้าน
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนูแบบไม่ได้แล้วอะแบบขี้ลืมมาก
แล้วเดี๋ยวมันยืมกันได้ด้วยเหรอเฮ้ยแพรยืมเสื้อในใส่ในอยดี
ไม่มันสนิทไงอันนี้มันสนิทไง
แพรก็เป็นคนมีเสื้อในใส่มาสองตัว
เฮ้ยเรามาเตรียมพร้อมวันนี้เรามีเสื้อในสองตัว
ใช่หนูไม่คิดว่ามันจะไปไกลขนาดนั้นพกเอาไว้
มีลืมใส่ชุดแล้วออกจากบ้านไหมที่อยากไปดูช่วงนั้นอะ
ไม่บอกมาดูพี่ไฮายที่เขาลืมบ่อย
เจ๊ลืมใส่แต่กางเกงในแต่ยกทรงไม่ลืมเพราะลืมไม่ได้มันปัด
ที่มอบายค่ะแล้วมอบายตอบว่าราศี ตุล
ใช่ค่ะเพราะว่า เหมือนคนที่รอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ย
แม่โซเฟียเหรอ
ราศีตุลมีเพื่อนหนูด้วยแล้วก็มีแม่โซเฟียด้วยค่ะรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบว่า อยู่วงการนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีหลง อาจจะมี
อายุเยอะแล้ว
อะไรบ้างอะไรยิ่งช่วงที่แบบโควิดด้วยก็จะแบบพักผ่อนนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกมาทำงานแล้วแบบว่าปรับตัวไม่ทัน
ปรับตัวไม่ถูกกดทับ
ประมาณนี้
ลืมเก่ง
มาที่แยมค่ะแล้วแยมตอบว่าราศี ตุลแม่โซเฟียเช่นเดียวกัน
ก่อนเข้ารายการได้คุยกับแม่แล้วยังก็บอกว่า หนูเคยร่วมงานด้วยนะพี่น้ำตาลก็เคยร่วมเหมือนกันพี่แพรก็เคยร่วมแต่แม่จำไม่ได้สักคน แล้วก็อาจจะเพราะว่างานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแม่จำพวกหนูไม่ได้
ใช่จำไม่ได้
ครั้งที่แล้วกันเยอะๆวีคนั้นอะครั้งที่แล้วแม่มานั่งสอนหนูร้องเพลงแม่จำได้ปะ
ใช่ลืมไป
ใช่แล้วล่ะลักษณะเหมือนจะถูกแล้วแยมลักษณะเหมือนจะถูกแล้ว
จริงจังไม่ให้กลับบ้านอะ
ไอ้แยมมันผอมลงปะ
หุ่นดี
ดูตัวเล็ก
หรือว่ามีความรัก
เฮ้ยเราไม่ได้เปิด
ยังไงแยมเล่าสิพี่เป็นข่าวอ่านเย็นนี้
ปกติ
move on แล้วใช่ไหมคะ move on แล้ว
อ๋อ move ปีเรื่อย
ของเราอ่ะ
move ได้ยัง
ไปวงกลมไงพี่
วนอยู่เนี้ย มา
ค่ะมาที่น้ำตาลค่ะแล้วน้ำตาลตอบว่าราศี ตุล
อายุแล้วแหละอายุแล้วแหละ
ครั้งที่แล้วแม่ยังแจกน้ำหอมหนูอยู่เลยครั้งนี้แม่สวัสดีค่ะ แม่จำหนูไม่ได้แน่นอนเลยคิดว่าแม่แหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่รักแม่นะ
แน่นอน
แน่นอนแม่บอกว่าแน่นอน
และแจ็คตอบว่าราศี ราศีกุม
คาริสา
คาริสาครับ
ทำไม
คาริสาเนี่ยเป็นคนขี้ลืมอยู่แล้วผมถามพี่ๆหลายๆคนนะฮะคาริสา
ใครถามใคร
ถามใครถามใคร
ขอชื่อ
โอ๊ตปราโมท
ถามเรื่องอะไรสนิทกับพี่โอ๊ตเหรอคะ
ไม่กลัวด้วย
อ่ะเปลี่ยนแล้วตอนน้องแล้ว
พี่แจ๊ค
คาริสาคาริสา
คาริสาคาริสา
แล้วแพรตอบว่าราศีกุม
คาริสา
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนเพิ่งออกเพลงใหม่เลยคือไม่กี่วันก็ถึงล้านแล้วสุดยอดแล้วก็มีถ่ายซีรีส์มีทำอะไรเยอะแยะเลยก็เลยคิดว่า เขาเป็นคน plan แบบในแบบตารางแน่นมากคือถ้าว่างแป๊บเดียวก็แบบมีทริปนู่นทริปนี่นะหนูว่ามันต้องลืมอะไรสักอย่างแหละ
เหมือนวันเนี้ย
เหมือนวันนี้ค่ะใช่
มาถึงแม่โซเฟียลามีคนตอบแม่เยอะนะและแม่ตอบว่าราศี ตุลตัวเองเพราะอะไรอะแม่
ไม่คิดถึงจริงๆเวลาเล่นหนังเล่นละครอะไรหนังเรื่องอะไรเล่นจบเรายังไม่รู้เลยยังจำไม่ได้เลย
คือจำชื่อเรื่องไม่ได้
จำชื่อไม่ได้อะเล่นกับใครก็ไม่รู้เลยแม่ปีหนึ่งไปเช็ดร่างกายครั้งหนึ่งนะเป็นเช็ด ตรวจภายในต้องถอดกางเกง
ตรวจยังไงแม่ต้องตรวจยังไงเวลาแม่ไป
หมอก็เอากางเกงมาเอาไว้ที่ตู้เขาทีนี้เช็ดเสร็จแล้วเราไปคอยข้างนอกหมอก็บอกว่าประมาณ10 นาทีเขาบอกไม่มีอะไรแล้วก็กลับเลยนั่งแท็กซี่กลับ
ก็แปลว่าแม่ไม่ได้ใส่กางเกงกลับบ้าน
ใช่ใช่ใช่โอ๊ยตายกางเกงในไม่ได้ใส่โอ๊ยตายกางเกงในไม่ได้ใส่อะไรถึงนั่งแท็กซี่กลับไปเอา
กางเกงใน
เอากางเกงในแม่ขี้ลืมถึงขนาดนี้อ่ะ
โอ้
แล้วนะคำตอบว่าราศี
ราศีตะมู ราศีตะมู
เป็นคงจริงอีกเหรอ
คา
เล่นละครเล่นหนังด้วยกันขี้ลืมบทเอาง่ายๆดีกว่า
ลืมยังไงบ้าง
หนูเล่นละครเรื่องแรกกับนักคอมเลยหนูเล่น
ก็จะเข้าฉากแล้วยังลืมเลยว่าหนูพูดอะไรบ้างเนี่ยอ้าวแล้วน้าจะไปยังไงอะน้าก็ลืมน้าก็อ่านไม่ออกช่วยบอกน้าหน่อยต่างคนต่างลืมฉากนั้นไม่รู้กี่เทค
หนูก็ยังอ่านบทไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยละครแรกๆเลยแล้วก็เหมือนมีใครพูดอะไรสักอย่างว่าแบบ สถุนหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยหนูก็ถามว่าเฮ้ยมันแปลว่าอะไรนะคอมแล้วเขาบอกว่าสถุนเป็นแบบเป็นสิ่งที่อยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ย หลังจากซีนคอมแล้วหนูเดินเข้าไปแบบโหวัดนี้สถุนมากเลย แล้วพวกกับทุกคนเห็นมามองหน้าหนูเป็นแบบ อย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นหนูไม่ดีเลยอ่ะ
โดนแกล้งใช่ไหม โอ้โหนี่พวกนี้เจ้าไปแกล้งพอคนไม่รู้
แล้วพี่บอลตอบว่าราศี
เอาด้วยเหรอ
ราศีกุมคาริสา
เฮ้ยยังไงคะ
คือตอนแรกจะตอบนะข้อมาแหละแต่ทีนี้เขาความจำเขาเป็นคนที่ความจำดีนะความจำดีไหม
จำดี
เพลงผมฮิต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  เพลงผมฮิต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 
พวกผม ไม่เลิฟไม่ดีบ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 
เฮ้ย
ฟันผมวิบวับวิบวับ ฟันผมวิบวับ
ถ้าได้หน้าไกลๆเขาจะมีอะไรให้ หนูนครเป็นแฟนคลับหนูนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เต้นด้วยเต้นด้วย
ส่งใจให้นิดนิดแต่เธอได้ไม่เคย
อะไรถูจานนี่เหรอ
เต้นน้อง
จานได้มีอ่ะ คือจะบอกว่าคือผมว่าคริสาเนี่ยเขามีความน่ารักในตัวความขี้หลงขี้ลืมมีความโก๊ะดูแบบน่ารักดี น่าจะเป็นคาริสา
ครับผม
มาที่พี่ไฮค่ะ และพี่ไฮตอบว่า
ตอนแรกก็ตอบคาริสาแต่ลืมไปว่าแม่โซ
ราศีตุล
แม่โซเฟีย ก็จริงๆแม่โซเฟียเนี่ยเวลาอยู่ด้วยก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่ของน้องอะแปลกกว่าว่าหนูยังอายุยังน้อยแปลกสิลูกถ้าลืมใส่ยกทรงนี่แปลกนะลูกนะ
ไม่คือไซส์เรามันไม่เหมือนกันไงแม่มันเลยไม่รู้สึกแบบแปลก
ใช่อย่างเจ๊ที่เขาน้องพูดมีส่วนนะ
มันแบบไม่ได้รู้สึกแบบแปลกมาก
มันไม่ได้อะไร
เพราะเจ๊ลืมไม่ได้ถ้าเจ๊ยืมเจ๊หน้าที่มาแล้วเหยียบเจ๊งูหัว เอาจริงๆจริง
มาที่พี่แมนค่ะ และพี่แมนตอบว่าราศี กุม
น้องสาวครับน้องสาว
ทำไมคะพ่อ
ช่วงนี้
ตัวยุเลย
น่าจะงานเยอะนะครับน่าจะงานเยอะแล้วก็เห็นว่าลืมนั่นลืมนี่ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับน่าจะลืมเคยลืมไปไม่รักกันไหมเคยลืมไปไม่รักกันไหม ไม่เคย
ไม่กล้าเล่นกับคนจริง
เขามีข้อมูลใช่ไหม
ใช่
แต่พี่ไม่พูดเป็นสุภาพบุรุษ
เป็น keyword
มา
ช่วงนี้อาจจะลืมช่วงนี้อาจจะลืม
แล้วบุคคลตอบว่าราศีกุมคาริสาเช่นเดียวกัน
จริงๆมีน้องคนนึงเกิดราศีกุมเหมือนกันคนราศีกุมเนี่ยจะมีความหลงความลืมแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าลืมนู่นลืมนี่ที่มันเรื่องใหญ่ ในเกณฑ์ของราศีกุมเนี่ยจะลืมแบบเล็กๆน้อยๆดูน่ารักน่ารักเพราะฉะนั้นเนี่ยบุ๊กโกะคิดว่าในช่วงลูปเนี้ยราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้ลืม แน่นอนอย่างที่น้องบอกลืมเอายกทรงมาเพื่อในมาน่าจะเป็นราศีกุมค่ะ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ความจำสั้นลืมเก่งคือราศี
คาริสาคาริสา
ราศีกุม
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย สนับสนุนโดย AIS 5G โลชั่นเพียวไลน์
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ความจำสั้นลืมเก่งคือราศี
คาริสาคาริสา
ราศี
กุม
ราศี กุมครับ คาริสาครับจารย์
ราศีที่ในช่วงนี้ความจำสั้นลืมเก่งได้แก่ราศีกุมอย่างตอนนี้ชาวราศีกุมเนี่ยมีดาวหลายดวงโคจรเข้าสู่มุมวินาศ มันแปลว่าเรื่องราวที่เรานึกไม่ถึงหรือลืมมันไป อาจจะด้วยเป็นเพราะมุมของดวงดาวหรือเพราะขาดสติก็ตามทีหรือเป็นเพราะมันไม่น่าจดจำก็ตามทีเอาเถอะครับ มันเป็นวาระสถานการณ์ในแค่ในช่วงนี้ บวกลบ15 วันนะครับตั้งแต่วัน on air เนี่ยนะครับความจำสั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์อย่างนี้เพราะนั้นก็อย่าลืมว่าเรามีลูกหนี้หรือเจ้าหนี้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครมีอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังทางแก้โบราณก็ทำงี้ครับเรื่องใดๆ ที่จะเป็นความจำในทางดีของเราเนี่ยเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรเนี่ยเคยให้พระคาถาที่เกี่ยวข้องกับความจำ คือพระคาถาสุนทรีวานี มุนินทะวะทนามภูชะคัพพะสัมภวะสุนทรีปรินังสรนังวานีไมหังปินะยตังมะนังก็ให้ทุกคนสวดคาถานี้ก่อนนอนทุกคืนความจำจะได้เป็นความจำดีนะครับถ้าเรื่องใดๆที่มันเป็นความทุกข์นะครับจำสั้นเนี่ยดีนะครับมันจะได้ไม่จดจำความทุกข์นั้นๆก็ขอให้มันผ่านไปไอ้ความจำสั้นเนี่ยยังมีผลในเรื่องของการทำธุรกรรมทำธุรกิจ หมายว่าใครก็ตามทีที่จะทำธุรกิจ ทำข้อตกลงอะไรกับใครในช่วงนี้นะครับ ขอให้มีเอกสารมีสัญญามีข้อตกลงที่ชัดเจนมันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะเวลาเราจำไม่ได้จะได้มาอ่านข้อตกลงที่เป็นเอกสาร ที่ชัดเจนและถูกต้องมันจะได้เป็นข้อตกลงที่ไม่ให้มาทะเลาะกันในการต่อไปเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ความจำสั้นลืมเก่งได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
ก็เป็นคนเล่าเองอะเนอะว่าขี้ลืมแม้กระทั่งลืมใส่ยกทรงแต่ตอนนี้ก็ต้องลืมแหละเพราะว่าแบบว่ากิจกรรมเยอะไม่ว่าจะไปแบบว่าไปท่องเที่ยวบ้างไปเล่นเซิร์ฟแล้วก็มีซิงเกิลด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมทเพลงด้วยใช่ไหม ชื่อเพลง
ขอบคุณที่กล้าสอนหนูค่ะ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
สอนเต้นได้ไหมมันมีท่าด้วย
มันนามันนามันโหนกจะเอาท่อนนี้ท่อนฮุกนี่เลย
หนูมีเพื่อนเต้นได้
เพื่อนเต้นมาแพ้มา
เต้นยังไงเต้นยังไง
จำแบบง่ายๆแบบหงายค่ะ
เอาหงาย
คว่ำแล้วก็ลูบผม
แล้วก็ลูบผม
ใช่ค่ะ
ไหนลองสิไหนลองสิ
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
อ๋อต้องขอบคุณด้วย อ๋อ โอ้โห
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เอ้ย
เมื่อกี้แพรเต้นสุดยอดมากเลย สอนแม่โซเฟียลาเต้นหน่อย
คุณแม่คุณแม่ น้องอยากเป็นเกียรติให้เพลงพี่ไหมคะพี่กล้าชวน อย่างนี้
อย่างนี้
แล้วแม่ก็ลูบผม ไม่เห็นยากอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามนี่เห็นได้แล้ว
เพลงมา
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เดี๋ยวทางด้านนั้นดูดีมาก ทั้งสองคนดูดีมาก ทางด้านนี้เหมือนกายภาพหน้า ขอบคุณครับ
ดีมากเลย
น่ารักมาก โอ้เต้นไปเต้นไปหอมไปหมดทั้งเวทีเลยตอนนี้ครับผม
เคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองบ้างตอนนี้แบบว่าถือว่าเป็นสาวพราวเสน่ห์คนหนึ่ง
ที่ลืมทุกอย่างแต่มีอย่างหนึ่งที่หนูไม่ลืมคือฉีดน้ำหอมเพราะว่าไม่ชอบอาบน้ำ แต่ก็รู้สึกว่าอยากไปไหนแล้วก็ยังดูตัวหอมและจริงๆ nature เป็นคนแบบตลกโก๊ะแต่ก็จริงๆอยากให้ดูแบบเซ็กซี่เหมือนแบบรูปร่างที่เรามีผู้หญิงก็เลยเหมือนฉีดน้ำหอมไป เพิ่มความแบบเซ็กซี่มีเสน่ห์
พอเราใช้น้ำหอมมันมั่นใจขึ้นไหม
ใช่มั่นใจค่ะใช่ลืมอะไรแต่ลืมน้ำหอมไม่ได้จริงๆ
เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ชอบอาบน้ำตอนเช้าเราก็มีน้ำหอม
ฉีดน้ำหอมเลยขนาดตอนที่หนูถ่าย MV นะเสื้อสูทที่เอาไปใส่อะค่ะก็คือเป็นแบบน้ำหอมติดไปเลยแบบหลายวันอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเขาใช้หัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสด้วยของมาดามฟินที่หนูฉีดนะคะเป็นฟิน in Black ค่ะที่หนูใช้แต่บางวันก็เป็นแบบฟิน in Love ผสมกันเพราะว่า character จะไม่เหมือนกันให้รู้สึกว่าแบบเซ็กซี่แต่ก็มีความแบบขี้เล่นเป็นคุณหนูอะไรอย่างงี้อยู่ใช่
ถามคุณผู้ชายว่าสีดำผสมกับสีแดงแล้ว
หนูให้หอมเลยพี่แจ็คหนูฉีดให้พี่แจ็คดมโอเคค่ะหอมไหมคะ
อันนี้แค่สีดำนะอันนี้แค่สีดำสีเดียวผสม
ผสม
กับสีแดง
แล้วมันติดเหงื่อดีนะมัน
ใช่
ผสมกัน
คือที่หนูชอบมาดามฟินเพราะว่าหนู activity เยอะไปเล่น surf กิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอเหงื่อออกแต่มาดามฟินมันเหมาะกับประเทศไทยอากาศร้อนแต่ว่ากลิ่นมันหอม
ตรงนี้พอฉีดตรงนี้ก็หอมจริงไหม
จริงค่ะ
ให้พ่อพี่ได้ลองก่อนตายสักครั้งนะลูก
ตายนะคอมมา
คอมลอง
โทษนะโทษนะ
นี่ เดี๋ยวหอมมาดามฟินไปแบบ
พ่อลูกกันพ่อลูกกัน
พ่อลูกเขาเล่นด้วยกันมา
ตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
ให้วันนั้นเป็นวันที่ไม่แต่งหน้าหรือดูแบบเล่นตลกโกโก้กันก็ยังดูเซ็กซี่ได้เพราะว่ามีน้ำหอมมาดามฟินนะคะกลิ่นไม่เพี้ยนค่ะฟิน in Love กับฟิน in Black นะคะนอกจากความหอมที่ดีอยู่แล้วนะคะเขายังมีรางวัลมารับประกันความดีด้วยค่ะจาก Elle Beauty Star Award ปี 2020
นี่
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะเนี่ย
โปรโมชั่นวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะคือซื้อ1ชุดได้น้ำหอมได้โลชั่นแล้วก็แถมฟรีอีก1ชุดไปเลยค่ะที่ว่าจะซื้อสีอะไรก็ได้เลยค่ะ
แล้วแต่เลือกสีครับ
ถูกต้องค่ะ add ไลน์ add ได้เลยนะคะฟิน96นะคะหรือว่าจะโทรไปที่เบอร์ 021146466 ค่ะ ซื้อของแท้นะคะ เพราะว่าของแท้ถูกอยู่แล้วแค่พันนิดๆเองค่ะพี่
ใช่
ถูกต้อง
หรือง่ายกว่านั้นตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code เลย
ใช่
มันเพิ่ม character หอมค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าซื้อเซตสีแดงเอาฟรีเซตสีดำ
ใช่ค่ะแล้วแต่เลือกได้เลยค่ะ
ก็1เซตแถม1เซต
ไปเลยแล้วก็สามารถซื้อนะคะ add ไลน์ add นะคะฟิน96นะคะโปรโมชั่นสำหรับวันนี้พิเศษมากจริงๆเลยค่ะหรือว่าจะเบอร์โทร 021146466 ก็ได้ค่ะแล้วก็ต้องระวังของปลอมนะคะ
ใช่
ราคาเขาไม่แพงโปรโมชั่นเยอะอยู่แล้วซื้อของจริงดีกว่าเพราะว่าจะได้คุณภาพผิวไม่แพ้ด้วย
ก็ง่ายๆก็ซื้อตามที่ตอนมาออกรายการนี้แหละนะครับเพราะว่านั่นของจริงแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะไม่อาบน้ำก็ยังหอม
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด7คนด้วยกันค่ะแต่ว่ามี4คนนะคะได้ไปจับธงนั่นคือแจ็ค นคอมพี่บอลและบุ๊กเกาะค่ะ
ครับ
แม่นมากเลยค่ะจริงๆลึกๆเหมือนเป็นคนแบบขี้ไว้ใจวางใจปล่อยวางง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างมากเลยทำให้เรากลายเป็นคนความจำสั้นเพราะเราทำหลายอย่างแล้วเราก็เลยขี้ลืมแล้วบางทีทำธุรกิจหรือทำธุรกรรมหรือทำอะไรกับใครก็ชอบแบบไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรพูดปากเปล่าเพราะเราไป move on เรื่องอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบลืมเก่งมากเลยค่ะให้กำลังใจชาวราศีกุมนะคะก็ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ลักษณ์นะคะจดบันทึกหรือทำอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรถ้าเราลืมเราจะได้ย้อนกลับมาอ่านได้ค่ะ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุด
นี่อ่ะถ้าไม่จับก็ได้คนละ 2,500
เอายังไง
เอาไงเกมเป็นเกมครับยังไงก็ต้องจับครับแต่อย่าสตาร์ทรถหนีนะหนู
เอายัง
เอาเลย
เอาจับแล้วดึงไปเลยฮะดึงไปเลยครับเดี๋ยวเราจะถอดตูดพร้อมๆกันนะ โอเคถ้าพร้อมแล้ว ดึงครับ
และบุกโกะนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดค่ะ
ขอบคุณครับ
บอกแล้ว วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ราศีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้นะคะย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้และพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้